สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
มาพบกับเราสองคนนะครับคุณแทยอนนะครับนักข่าวที่อ้วนที่สุดในประเทศไทย
เราพบกันอีกแล้ว ครับ ครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ไม่ใช่ แล้วก็ผมชาวลิตปรุงขาวแล้วครับ
อ่า แล้วคุณไม่เป็นนามปากกาล่ะ
อายเขา
โชชิงฉือเนี่ย
เฮ้ยผมเนเน่ผมชื่อเนเน่
ฮะ
ผมเนเน่
นี่คุณยอมรูปชั่วตัวดำแบบเนเน่เลยเหรอ
เออผมเนเน่
โอ้โหเพื่อป้องกันอาการอับอายเวลาฟันธงผิด
คือไปไหน อัปรี
เออ
ไปไหนแบ่งกินฟรีตลอด
ครับผม
เออเลวเนเน่นี่มันเลวมาก
สารวัตรเนเน่ เพื่อนสารวัตรโจ้นะเออนะครับ
แอบอ้างแอบอ้าง
อ่า
ก็แต่เราสองคนวันนี้นะครับ ก็แน่นอนมาเราจะมาฟันธงเกี่ยวกับฟุตบอลยูโร
ครับ จ้า
จะฟันธงวิมเบิลดันคงไม่ได้
ใช่
นะล่าสุดลักซิกาก็ตกรอบไปแล้ว
ครับผม
นะครับ คุณบอมเขาก็แช่งอยู่เมื่อกี้
ไม่ได้แช่งผมเชียร์อยู่
แช่ง ให้อีกฝ่ายแพ้
อ่านะ
แต่แช่งไม่ขึ้นเออ
ครับผม เออนะ
<laughs> ก็ยูโรคืนวันนี้
ครับ
ใครเตะใครครับ
นั่นน่ะสิ <laughs> เป็นทางด้านของเวลนะเจอกับเบลเยียมนะครับคู่นี้นี่จริงๆก็
เออ เออ เฮ้ยโอ้
ซัดกันมาตั้งแต่รอบคัดเลือกนะ
ชอบมากเลยมังกรหรือปีศาจ
ครับ อ่า
ใครให้เนี่ย
ใครให้หัวเนี่ยนะนึกว่าละครนะ
นี่ร้ายกาจ <laughs> เจอกันมาในรอบคัดเลือกเหรออะไรนะ
ใช่ในรอบคัดเลือกนะครับก็ปรากฏว่า
เป็นยังไงฮะ
เวลนี่ไม่แพ้เลยนะเสมอนัดหนึ่งที่บ้านเบลเยียม
อืม
0-0 แล้วก็มาชนะที่คาร์ดิฟ
อืม
1-0
อืม
นะ
ไม่น่าเชื่อ
ฉะนั้นนะครับใครที่มองว่าเบลเยียมเป็นต่อนี้ต้องคิดใหม่นะ
ครับ
เออ
อืม
คิดใหม่ว่าเป็นต่อเท่าไหร่
เลือก
นะ
คนละต่อ คนละต่อ ก็สภาพความพร้อมล่าสุดของเบลเยียมนะเวลานี้นะเขาบอกว่าเอเดนอาซาเนี่ยไม่ได้ซ้อม
เออ ครับ ฮะ ครับผม
เลยว่าเจ็บหรือเปล่า
ไม่ได้ซ้อมมาตั้งแต่วันอังคารพุธแต่พฤหัสเนี่ยล่าสุดเห็นภาพที่ตีมาเนี่ยลงซ้อมแล้วดอกบอลเบาๆได้แล้วใช่ครับผม
เออ เออ อืม อาจจะซ้อมเบาๆเบาๆใช่ไหมเออฉะนั้นก็มีแนวโน้มว่าอาจจะลงได้นะ
ใช่
ที่ว่าแสดงว่าที่ผ่านมาอาจจะแค่ระวังเอาไว้ก่อน
Okay.
เขาเจ็บกล้ามเนื้อต้นขานะรู้สึกจากแมตช์ที่ชนะใครมาล่าสุดชนะฮังการีมา
นะ เจ็บ นั่นไง ฮังการี
4-0 วันนั้น
4-0 นะครับ
ใช้แรงเยอะไปหน่อยนะทั้งยิงทั้งจ่ายนะคึกเหลือเกิน
ประตูหนึ่งแอสซิสต์ใช่ไหมแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือที่จะลงมาได้คือโทมัสแฟร์มาเลน
ครับผมครับ อ่า
เป็นกองหลังจากบาร์เซโลนานะครับก็ติดโทษแบนฮะ
อันนี้ เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
น่าจะเจ็บนะ
นะ
ก็เห็นเจ็บอยู่ทั้งปีอ่ะ นี่ไม่รู้เลยว่าเขาลงสนามได้ด้วยที่ผ่านมา
เขาติดโทษแบน
เออ
นะครับแปลกนะ
มัน
กับบาซ่าที่แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ
ก็ เป็นส่วนเกินของทีม
มายูโรนี่เป็นตัวจริง
คืออย่างนี้แหละคือใครออกจากอาร์เซนอลไปเนี่ยมันจะดับทุกคน
ครับ อ้าว
จะดับสภาพไหนท่านเอง
ฮะ
อย่างฟานเพอร์ซี่เนี่ยก็
เดี๋ยวเขาก่อนนะเดี๋ยว ครับ
ไปได้ดีแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับเห็นไหม
ฮะ แต่ก็ได้แชมป์นะ
เฮ้ยคว้างถ้วยเลย
ใจเย็นนะใจเย็นโอ้แฟนกันเนอร์ขึ้นนะฮะ
เออ มันไม่ดีไม่ดี
อ้าวกลับมา
ที่เหลือก็โอเคสภาพทีมโอเคหมดเบลเยียม
ใช่นะครับก็ตัวจริงก็อยู่กันครบนะตั้งแต่กรุ๊ปตัวนะครับ
ครับ
ไปยันลูกากูนะอยู่กันครบหมดเลย
กองหน้าเขาใช้เบนเทเก้เป็นหน้าเป้า
ไม่ใช่ลูกากูนะฮะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรออ๋อ
แล้วเขาจะมีตัวแปลกๆคนชื่อแปลกๆอะไรที่จะย้ำอยู่เชลซีนะบัตชัวยี่อะไร
มิชี่บาโชยี่
โอ้โหนะ
ค่าจ้าง 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์
ค่าตัว30กว่าล้านปอนด์
น่าจะซื้อเป็นสำรอง
นะฮะ ใช่
เพราะเขาคงไม่ส่งลงคู่กับคอสตาหรอก
อ่า
ให้เดานะ
อาจจะขายคอตต้าทิ้งเลยก็ได้นะ <laughs> ดู
เออไม่แน่แล้ววันนี้มีข่าวด้วยมีข่าวของโมราต้าด้วย
ดูดีๆนะ ครับ อ่า
บอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะแถมโมราต้าให้แล้วก็บวกกับเงิน35ล้านปอนด์แล้วก็เอาอาซามา
ครับ นะฮะ ครับ อ๋อคุ้มฮะ
คุ้มนะ ได้35ล้านได้โมราต้าเสียอาซาไปคนเดียว
ใช่ ครับผมเรอัลมาดริดก็คุ้มนะ
เออ เออเอออ่ะ
เออ เป็นไงเบลเยียมนะครับก็อย่างที่บอกก็ไม่มีใครแล้วนะ
อืม
ก็คนที่จะลงมาแทนแฟร์มาเลนก็จะเป็นทางด้านของเจสันเดนเยอร์นะครับจะลงมายืนเป็นเซนเตอร์
ใครวะ
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่านตามนี้นะฮะเห็นคนเขาทำ
<laughs> เอาละเออ
preview มานะครับ
เออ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 อ่ะ
ก็ตัวหลักก็ครบแหละเดบงเดบอย
ส่วนเวล
เวลนะครับก็ข่าวดีก็คือได้แอชลีย์วิลเลียม
ครับ
นะครับปราการหลังตัวเก่ากลับคืนทีมอีกครั้ง
ตัวอืดเลยตัวเนี้ย
ส่วนตัวอื่นก็ฮะ
อืด
อ๋อตัวอื่น <laughs> เฮ้ยใช้ได้นะดุอยู่นะผมชอบอยู่นะ
เหรอ บางทีเขาก็พลาดไงก็ไม่รู้นะ
ครับ ฮะ
มันแหม่งแม่งอะบางทีมัน
แหมคุณกองหลังเกรดอย่างนี้นะฮะ
เกตสวอนซีอ่ะเออ
ฮะเออแต่ก็เคยมีข่าวลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเคยอยากได้อยู่เหมือนกัน
ลิเวอร์พูลช่วงหลังซื้อใครไปก็เละเหมือนกันนะ
ฮะ
ช่วงของโรเจอร์
เอ้ยหลังๆนี่เขาไม่ซื้อจากทีมอื่นเขาซื้อจากเซาแธมป์ตัน
เดี๋ยวตัวนี้ล่าสุดถ้าเกิดทำซาดิโอมาเน่ดับอีกนะ
ฮะ ฮะ
มันต้องมีสักอย่างกันแหละ
ใช่
เออเพราะตัวอยู่ซ้อมตันเก่งมากเออ
พูดถึงเซาแธมป์ตันนี่เขาก็แปลกนะ
อืม
ขายยันโค้ชนะ <laughs> ทีมที่ขายทุกอย่างจริง
ปั้นดี
นะฮะ
เดี๋ยวจบยูโรเนี่ยอีกคนอาจจะไปนะกาซิโนเปเล่
ใครฮะ อ่านะแล้วใครจะเล่นวะเนี่ย
เออเล่นดีอยู่เล่นดีอยู่
<laughs> ไม่เหลือตัวให้เล่นแล้วนะฮะ
<laughs> ต้องถามคุณจักรพันธ์เลยเขาเป็นแฟนซอแฮมป์ตัน
อ่าคุณหมึกบอลนะหมึกบอล
เออ คุณตึกบอลบอกเขาว่า
นี่ก็คนแปลกนะเชียร์เซาแธมป์ตัน
คือเป็นกองเชียร์เฉพาะกิจบ้างบางครั้งซอแฮมป์ตันนี่คือเป็นกองเชียร์หลัก
เออ ครับ อ่ะ
อ่ะ
เอาฟันธงเลยดีกว่า
ฟันธง
ยังไงดีคู่นี้
ดูจากอัตราต่อรองนะครับเมื่อกี้บินไปดูที่ลอนดอนมาแล้ว
ครับ อือหือบินไกล
นั่งเครื่องไปดูวิลเลียมฮิลมาก็บินกลับมานี่แหละ
ฮะ ลอนดอนสะพานควาย <laughs> เอา
ลอนดอนสะพานควาย
ไม่มีไม่มีคุณจะไปคิดผมพูดเล่น
กำลังนึกอยู่ว่าร้านใหม่เหรอ แล้วเดี๋ยวบอกว่าทีเด็ด
มัน มันเล็ดลอดสายตาไปได้ยังไง
เอ้ยเราไม่รู้จักได้ยังไงวะไม่ใช่
เออ
แต่ถ้าเกิดเป็นทีเด็ดเนี่ยใช่ทีเด็ดนี่สะพานควาย
อ่ะ ครับผม อ่า
คุณบอมไปบ่อย
เที่ยวเยอะ ได้ข่าวว่าเที่ยวตั้งแต่เรียนนะคุณ
เฮ้ยเปลี่ยนเรื่อง ไม่มี
เออ
ก็นี่ดูราคาแล้ว
เออ อ่าครับผม
นี่ดูราคาความสนุกนะ
ครับ
ก็เบลเยียมเป็นต่ออยู่นิดหน่อย
นิดหน่อยประมาณ
คือกลมๆก็สัก3/4
3/4
ต้องชนะ1ลูกเป็นอย่างน้อย
ครับ
ทำได้
เป็นเบลเยียมทำได้
ผมเชื่อว่าเบลเยียมทำได้
ผมว่าเวลน่าจะยันได้นะ90นาทีน่าจะมีเสมอ
เท้ายันเงี้ยเหรอ
ใช่ยันเสมอนะครับ
อ๋อให้เสมอ
แล้วก
ค็รับ
ไปวัดกันอีกทีในช่วงต่อเวลานะฮะซึ่งก็น่าจะเป็นเบลเยียมที่เบียด
อ๋อ
ชนะไปแต่น่าจะมีต่อเวลาก่อน
คิดว่าน่าจะ ต่อเวลาก่อน
ใช่ครับ
อย่าเลยนอนดึก
เอา
จบตี 4นี่ก็แย่แล้วนะ
ฮะ
คิดถึงคนแฟนบอลชาวไทยมั่ง
อ่า
ตี 4ตี 4 ครึ่งยิงจุดโทษอีกตี
ครับ
5
ครับผม
โอ้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลย
เพราะผมชินแล้วฮะ
นั่นก็เป็นทัศนะส่วนตัวของ
ครับ
เราสองคนนะครับผมมองว่าเบลเยียม
ใช่ ครับ
ส่วนคุณบอมมองว่าเวล
น่าจะเสมอแหละ
แต่ถ้า ทางดีก็เชื่อผมดีกว่า
เสมอ ครับผม
ผมไม่ค่อยพลาด
ผมว่าตรงกันตรงข้าม
ไม่อยาก
<laughs> สบายใจนะเออครับ
ก็ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าแต่ก่อนอื่น
ครับแล้วก็อย่าลืม อ่า
อย่าลืมส่ง
ขายของขายของอ่ะขายของหน่อยอ่ะคุณ จักรพันธ์ลึง
ลุ้นแชมป์ยูโร
ครับ
2016 นะครับก็ขั้นตอนอธิบายมันยาว
ใช่
เอาเป็นว่า
ซื้อหนังสือพิมพ์เอาแล้วกัน
ซื้อหนังสือพิมพ์แล้วกัน
ใช่
นะครับแล้วก็ดู
แล้วคุณจะซูมอะไรมาใกล้ขนาดนี้เนี่ย
วันนี้
เออ
มีกฎกติกาวางเอาไว้
ฮะ ครับ
นะครับแต่วันนี้ยังมีคนโทรมาถามอยู่เลยนะโทรมาถามรหัสก็ถ้าเกิดซื้อหนังสือพิมพ์ได้จริงเข้าเว็บไซต์ก็ได้เว็บไซต์แล้วก็มีลงรหัสเอาไว้
ฮะ ครับ ใช่
ว่าสมมติถ้าเกิดเชียร์เบลเยียมกดดอกจัน468ดอกจันสมมตินะ 05 อะไรอย่างนี้ก็มีทั้ง3บาทแล้วก็10บาท
ครับ อ่า ใช่
คนถามกันมามากว่า3บาทกับ10บาทต่างกันยังไง3บาทได้1สิทธิ์
ครับผม
ถ้ามีกองใหญ่ๆมีใบของท่านแค่ใบเดียวแต่ถ้าท่านส่ง10บาทในกองใหญ่จะมีใบของท่านอยู่5ใบ
ใช่ เรียกว่ากำไรเห็นเห็น
โอกาสลุ้นทองคำวันละ2บาทนี่ไม่ใช่วันละ2บาทแมตช์ละ2บาท
ครับ
ก็ถือว่ามากกว่าคนอื่น
ใช่
ก็ฉะนั้นกด10บาทเข้ามาดีกว่า
ครับผม
นะผมก็จะกด10บาทเหมือนกัน
ใช่ซื้อหนังสือพิมพ์แถมทองนะเออนะครับ
<laughs> ก็ลุ้นๆกันสนุกๆขำๆถือว่าเป็นการร่วมสนุกกันระหว่างคุณผู้อ่านกับเดลินิว
ครับผม ใช่
นะครับก็เราก็มีจัดแคมเปญนี้กันมาโดยตลอด
ครับ
นะครับผมอ่ะก็ไว้ว่ากันใหม่โอกาสหน้านะครับยังมีนอกจากวันพรุ่งนี้แล้วก็มีบอลในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
ฮะ ครับ ใช่
เป็นรอบ8ทีมสุดท้าย2นัด
ครับ
นะครับก็ ใครจะเจอใครใครจะน่าชนะอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาว่ากันใหม่
ติดตามได้ในหนังสือพิมพ์นี่แหละ
ครับผม
นะครับ
โอเคนะครับที่เราสองคนลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ที่สูงไกลมาก